วัสดีครับผม มาละพี่น้อง ปู่ขอนแก่น งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 เนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วนั่นของปู่นั่นเข้าแตะเลขวิ่งเนาะพี่น้อง เลขวิ่งเข้าตัวเน้นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาค่อยเบิ่งคลิปย้อนหลังของปู่ขอนแก่นได้ เนี่ย ปู่ให้อันวิ่งบนล่างเนาะ 6 กับ 3 ปู่ไปเน้น 6 ก็เข้า 6 อยู่พี่น้อง เลขวิ่ง จับคู่บ่เข้าเนาะพี่น้อง เป็นตาเสียดายบ่ 36 แม่ เลขออก 46 แม่น้อยน้อง เลขออก 46 บ่เข้าพี่น้อง เข้าแต่เลขวิ่ง เลขวิ่งเข้าตัวเน้นอยู่ 6 กับ 3 เนี่ย ปู่เน้น 6 เนี่ย เข้าอยู่ตัวเน้นเนี่ย ตรงนี้ 97 ถูกปะ เป็น 91 ก็บ่เป็น เป็น 97 ก็บ่เป็นเนาะพี่น้อง เป็น 91 ซ้ำ เพียมันกลับหัวเพีย บอก 6 กลับหัวบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ หลุด เข้าแต่เลขวิ่ง มาดูกัน 16 งวดวันที่ 16 กรกฎาคม อันนี้คือรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อ คือปู่ขอนแก่นบ่มีลาวเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งวันที่เอา 16 เด้อ วิ่ง ปู่ให้เป็นบนล่างเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ปู่บ่แยก เลขบ่หลายคู่หลายหางนะ 2 2 กับ 8 ปูเน้น2นะพี่น้องเด้อ งวดที่แล้วก็เข้าตัวเน้นเด้ สายวิ่งสายแลนเฮาอย่าลืมอย่าพลาด งวดที่แล้วปูเน้น6ก็เข้า6เด้ เข้าตัวเน้น งวดนี้ เน้น2ล่อง8เด่น2ล่อง8 42 62 72ถ้าพี่น้องมัก82ก็จัดได้เด้อ81 84 84มายากเนาะพี่น้องเนาะบ่เห็นมาโดนละ84 84 48นี่มายาก บ่มาโดนละ85 6คู่คือเก่าพี่น้อง6คู่6หางคือเก่า ส่วนเลข3ตัว2คู่3 6 2 7 8 5 อันนี้คือเลขสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ สองคู่สองหาง ส่วนตัวเน้นเด้อพี่น้อง ส่วนตัวเน้นปู่เน้นให้ 42 แล้วก็ 72 ตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเน้นตัวเด่น ปู่เน้นให้สองคู่สองหาง พี่น้องเฮาก็ระวัง 62 นี่แหละ 62 นี่ นี่ มันมา 46 แล้วก็ มันบ่แน่ที่อาจสิมา 62 ก็ได้ แคปหน้าจอครับผม เดี๋ยวขีดทวน ปู่ขอนแก่น งวดวันที่ 16 กรกฎาคมนี่ บนล่างปู่ให้ 2 กับ 8 ปู่เน้น 2 รอง 8 งวดที่แล้วกะ ปู่เน้น 6 ก็เข้าตัวเน้นเด้ สายวิ่งสายแล่นพี่น้อง จับคู่นี่ก็แม่น 42 62 72 81 84 85 นี่ ถ้าพี่น้องมักหลัก 8 ก็คือ 81 84 85 นี่ล่ะ เลขสามตัวนี่ก็แม่น 362 785 นี่ สองคู่สองหาง ปู่เน้นนี่คือ 42 แล้วก็ 72 ระวัง 62 เนี่ยพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักเลขคู่นี่ก็คือ 4 กับ 2 นี่ 6 กับ 2 นี่เลขคู่ ถ้ามักเลขคู่คีกก็คือ 7 กับ 2 เลขคีกนี่ เลขคู่นี่ แต่ว่า 48 นี่มายากๆ บ่เห็นมาโดนเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักก็จัด ถ้าบ่มักเฮาก็ตัดเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่เห็นมันมาเทื่อโดนละ จนลืมคาวละ เอาตามนั้นครับผม กราบขอบพระคุณปู่ขอนแก่นหลายๆ เอาโชคหมานกันสู่ผู้สู่คน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม